ยินดีต้อนรับกลับสู่ Turbo Talk World วันนี้เราจะมาเจาะลึกสิ่งที่กำลังเป็นที่พูดถึงกันมาสักพักแล้ว มันคือชื่อที่คุณอาจจำได้ตราสัญลักษณ์ที่เคยโดดเด่นในโลกรถกระบะ และตอนนี้มันกลับมาแล้ว ผมกำลังพูดถึง Vauxhall Brava ปี 2026 ซึ่งหลายคนอาจคาดไม่ถึงอันที่จริงมันเคยถูกมองข้ามไปสำหรับคนส่วนใหญ่ แต่ตอนนี้มันมาถึงแล้ว และมันมีความหมายทางธุรกิจจริงๆ Brava มีประวัติศาสตร์อันยาวนานในอดีต เคยเป็นรถใช้งานที่ทนทานแข็งแกร่ง เชื่อถือได้ และถูกสร้างมาเพื่อการทำงานให้สำเร็จลุล่วงก้าวเข้าสู่ปี 2026 Vauxhall กำลังฟื้นคืนชีพชื่อ Brava แต่นี่ไม่ใช่แค่การหวนคืนสู่อดีต แต่มันเป็นการกลับเข้าสู่ตลาดที่ดุเดือด และมีการแข่งขันสูง Vauxhall เฝ้าดูอยู่ห่างๆมานานพอแล้ว และตอนนี้พวกเขากำลังก้าวกลับเข้าสู่ตลาดรถกระบะพร้อมกับคู่แข่งที่แข็งแกร่ง Brava ปี 2026 ใช้แพลตฟอร์ม Chevrolet Colorado เป็นหลัก ด้วยความร่วมมือจาก Stellantis ในระดับโลกแต่ Vauxhall ได้เพิ่มเอกลักษณ์เฉพาะตัวแบบยุโรปเข้าไปด้วยด้านหน้าที่โดดเด่นและเหลี่ยมมุม พร้อมกระจังหน้า visor อันเป็นเอกลักษณ์ของ Vauxhall ที่ทอดยาวพาดผ่านจมูกไฟหน้าเลดส่องสว่างด้านข้างกระจังหน้าให้ความรู้สึกล้ำยุค และน่าเกรงขามเส้นสายของตัวถังโดยรวมคมชัดและทรงพลังแฝงไว้ด้วยความดุดันอย่างลงตัวไม่ได้เรียกร้องความสนใจแต่กลับเรียกร้องอย่างเงียบๆใต้ฝากระโปรงยังคงมีความลึกลับอยู่บ้าง ยังไม่มีการเปิดเผยตัวเลขอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะมีรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 2.8 ลิตร พร้อมเสียงกระซิบว่าจะมีตัวเลือกเครื่องยนต์เบนซินไฮบริดอ่อนในบางตลาดการส่งกำลังเป็นไปอย่างราบรื่นแรงบิดมหาศาลและออกแบบมาเพื่อการลากจูงและไต่เขาได้อย่างสบายๆมันไม่ได้พยายามจะเป็นรถบรรทุกไลฟ์สไตล์แต่มันคือการพยายามเป็นรถบรรทุกที่ทำทุกอย่างให้สำเร็จแล้ว พาคุณกลับบ้านอย่างสะดวกสบาย ก้าวเข้าไปข้างในแล้วคุณจะสัมผัสได้ถึงสิ่งที่ไม่เหมือนรถบรรทุกเลยห้องโดยสาร ให้ความรู้สึกเหมือนรถ SUV สุดหรูมากกว่ารถอเนกประสงค์ที่ทนทานวัสดุสัมผัสนุ่มหน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบลอยตัวและจอแสดงผลดิจิทัลครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด มีระบบ Apple CarPlay Android Auto ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบกล้องรอบคัน Vauxhall ไม่ได้แค่พยายามไล่ตามแต่พวกเขาก้าวไปข้างหน้าอย่างก้าวกระโดด แต่ความลับอันยาวนานคือ Brava คันนี้ มันไม่ใช่แค่รุ่นใหม่ มันคือข้อความ Vauxhall ต้องการกลับเข้าสู่วงสนทนาไม่ใช่แค่ ในฐานะแบรนด์รถยนต์ แต่ในฐานะผู้เล่นตัวจริงในโลกการทำงานพวกเขากำลังทดสอบตลาดอย่างรอบคอบกับรถคันนี้อย่างเงียบๆแต่ก็เห็นได้ชัดว่าพวกเขาได้สร้างสิ่งที่สามารถพลิกโฉมทุกอย่างได้นี่ ไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลข หรือเป้าหมายยอดขาย แต่มันคือเรื่องของมรดกการฟื้นฟูบทใหม่ ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Brava มานาน หรือเพิ่งเคยได้ยินชื่อนี้เป็นครั้งแรกก็อย่าลืมจับตาดูรถคันนี้ไว้นะครับ Vauxhall Brava ปี 2026 ไม่ได้เรียกร้องความสนใจอะไรมากมาย แต่เมื่อคุณได้เห็นมันเมื่อคุณได้ขับมันแล้ว คุณจะไม่มีวันลืมมัน และนั่นคือทั้งหมดสำหรับตอนนี้คุณกำลังรับชม Turbo Talk World อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปเบื้อง หลังมีอะไรมากกว่าที่พวกเขาเปิดเผยเชื่อผมเถอะ